นี่อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เราต้องดูจากสเก็ตตรงนี้นะ อันนี้คือ น้ำมะพร้าวนะคะ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองชิม ชิมกัน อันนี้คือน้ำเปล่าอ่ะทุกคน อันนี้ต้องเป็นน้ำมะพร้าว เปิดฝาออกมา ชิม เยี่ยม เยี่ยมมากๆ เยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบมะพร้าวนะกดแบบนี้ ถ้าใครไม่ชอบมะพร้าวนะคะ กดแบบนี้ค่ะ ถ้าใครชอบน้ำเปล่ากดแบบนี้ ถ้าใครไม่ชอบน้ำเปล่ากดแบบนี้ค่ะ ปิดก่อน ปิดฝานะคะ นี่ปิดฝา ปิดฝา
กินต้มมาม่าสู
กดนะคะ บ๊ายบาย